สวัสดีครับสำหรับคนที่ทำ online marketing ทุกๆท่าน วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ สมัคร Line @ นะครับ Line @ นี่นะเวลาเราไปพิมพ์ search นะครับ ก็ search จากตรงนี้นะครับ Line @ at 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 นะพอเราลงเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด Open เลยนะครับปึ้ม Open Sesame Open Sesame เรานี้เราต้องลง Line ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ login Line ไว้ เพราะว่ามันจะได้ง่ายนะครับ เราไม่ต้อง ไป login with Line account อีกรอบ แล้วก็ start with Line เลยนะครับ พอ start with Line เลยนะครับ เขาก็จะมาเข้าที่แอป Line อะครับ แล้วก็ จะถามว่าเฮ้ย ลงจริงเปล่า ถ้าลงจริงนะ กด allow นะครับ แฟบ allow ฟาบ เรียบร้อย เขาก็จะขึ้นมาตรงนี้ ให้ใช้ account profile account profile ผมใช้ชื่อจริงผมเลย Thanatham นะครับ Main business ผมทำเกี่ยวกับท่องเที่ยว ใส่ไปท่องเที่ยว Detail สถานที่ท่องเที่ยวที่พักโรงแรมอ่ะ ที่พักโรงแรมหรือสถานที่ท่องเที่ยววะ สถานที่ท่องเที่ยวแล้วกันตึง นะครับ แล้วก็ create account อ้าวเฮียต้องมีรูปด้วยเหรอ แย่จังเลย มาครับ ต้องมีรูปด้วยนะครับ ใส่รูปผมเข้าไป โอ้โห background เป็นรองเท้า เท่มากๆเลย <laughs> โอเค แค่นี้ไปก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยมาแก้ทีหลัง นะครับ แชป นะครับ create account I agree กู agree กูจะเอา เฮ้ยทำไมมันคลิกไม่ได้วะ โอเค ต้องติ๊ก agree แล้วก็ I have read มาอ่านทีหลังได้ไหมอ่านได้นะแหมกดไปเลย next generation generation next ตึง โอเค นี่ครับก็เป็นการสมัคร Line Ad นะครับ เดี๋ยวเวลาเราจะทำอะไร บน Line Ad เนี่ย ผมว่าไปทำบนคอมพิวเตอร์มันจะง่ายกว่านะครับ แล้วก็ Account เนี่ยก็จะมี Standard กับ Premium นะ ถ้าผมจะไม่ผิด แต่ว่าเรื่องนี้เดี๋ยว เราค่อยมาพูดกันดีกว่านะครับ อันนี้เป็นการสมัคร Line Ad เฉยๆนะครับ อ้าว แล้วมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ